โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเทิดพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เป็นพระโอรสพระองค์เล็กในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีพระบรมราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 5 ธันวาคม 2470 และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระนามว่าภูมิพลอดุลยเดช มีความหมายว่ากำลังของแผ่นดิน เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติต่อจากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2493 มีพระปรมาภิไธยตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรมีพระปฐมบรมราชโองการว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2493 มีพระราชโอรสและพระราชธิดารวม 4 พระองค์ รัชกาลที่ 9 ทรงปกครองแผ่นดินด้วยทศพิธราชธรรมเพื่อประโยชน์สุขของประสบกนิกรทั้งปวงทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการก่อเกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนแก่ราชอาณาจักรและอาณาประชาราษฎร์ซึ่งตั้งแต่ปี 2503 รัฐบาลได้ถือเอาวันพระบรมราชสมภพของรัชกาลที่ 9 เป็นวันชาติเพื่อให้เป็นไปตามขนบประเพณีของประเทศที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเป็นการสมัครสมานสามัคคีรวมจิตใจของบุคคลในชาติโดยทั่วกัน โดยออกประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันเฉลิมฉลองของชาติไทย ทั้งนี้ตั้งแต่ปี 2523 ได้มีการจัดงานวันพ่อแห่งชาติขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม โดยสมาคมผู้อาสาสมัครและช่วยการศึกษาเนื่องจากพ่อเป็นบุคคลผู้มีพระคุณและมีบทบาทสำคัญต่อครอบครัวและสังคม ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เป็นลูกได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อและสังคมควรยกย่องให้เกียรติรำลึกถึงผู้เป็นพ่อ นับแต่นั้นเป็นต้นมาจึงถือเอาวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของรัชกาลที่ 9 เป็นวันพ่อแห่งชาติเพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำบัดทุกข์ทรงบำรุงขวัญแก่ประสบกนิกรใต้พระบรมโพธิสมภารเสมือนพ่อที่คอยปกป้องดูแลลูก สัญลักษณ์ที่ใช้ในวันพ่อแห่งชาติคือดอกพุทธรักษาสีเหลืองไม้มงคลที่คนโบราณเชื่อว่าบ้านใดปลูกต้นพุทธรักษาไว้ประจำบ้านจะช่วยคุ้มครองป้องกันอันตรายแก่บ้านและผู้อาศัยได้ ในรัชกาลปัจจุบันวันสำคัญของชาติไทยมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดว่าวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นวันชาติและเป็นวันพ่อแห่งชาติประกาศณวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ 9 จากการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาปรับปรุงแก้ไขอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรดินอย่างยั่งยืนในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย เป็นที่ประจักษ์โดยทั่วกันทั้งในประเทศและนานาประเทศ ด้วยมีพระราชประสงค์ให้ประสบกนิกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอยู่ในสังคมได้ตามสภาพพื้นที่และสามารถพึ่งตนเองได้ในที่สุด คณะกรรมการบริหารสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติจึงได้ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นับเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ทรงได้รับรางวัลนี้ ต่อมาในปี 2557 องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของรัชกาลที่ 9 เป็นวันดินโลก World Soil Day เพื่อสดุดีพระเกียรติคุณเพื่อรณรงค์ให้ชาวโลกได้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดินที่มีต่อความอยู่รอดของมวลมนุษยชาติและสภาพแวดล้อมและความจำเป็นต้องมีการจัดการทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีนอกจากเป็นวันสำคัญของชาติไทยแล้วยังเป็นวันสำคัญของโลกอีกด้วย พระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณแผ่ไพศาลตลอดกาลนาน
สำนักพระรา